ใจอะไรให้กับน้องชายเล่าพี่ฟังหน่อยสิ
ได้สิครับพี่
อืม
ผมได้จะเล่าให้พี่ฟังเองและพี่จะรู้ว่ามันชั่วมันเลวแค่ไหน พี่สาวผมเนี่ย ไปได้เสียกับแม่ทัพในเมือง
อืม
จนตั้งท้อง ไอ้แม่ทัพคนนี้นะมันบอกกับพี่สาวผมไว้ว่ามันจะกลับมารับพี่สาวผมเข้ามาอยู่ในเมืองด้วย
อืม
แต่พี่รู้ไหม พอครบกำหนดสัญญาที่มันให้ไว้ สุดท้าย มันก็ไม่กลับมารับพี่สาวผม
ฮะ
มันผิดคำสัญญาครับ
ไอ้แม่ทัพคนนั้นมันผิดคำสัญญาเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหไอ้แม่ทัพคนนี้นี่มันชั่วจริงๆ
อย่าไปว่าแก
ฉันว่ามัน
พี่สาวผมก็รอแล้วรอแล้ว
อืม
รอจนครบเก้าเดือนคลอดลูกออกมา มันก็ไม่มา
มา
สุดท้าย ชาวบ้านก็ติฉินนินทากันไปทั่ว
อืม
พี่สาวผมก็อาย อับอายขายขี้หน้าเขาจะอยู่ได้ยังไงล่ะ ก็เลยทิ้งลูกเอาไว้ และพี่สาวผม เขาต้องหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
ฮะ นี่พี่สาวน้องต้องตายเพราะแม่ทัพคนนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหแม่ทัพคนนี้นี่มันเลวจริงๆ
อย่าไปว่าแก
ว่ามัน เราต่อน้อง
พอพี่สาวผมตาย มันกลับมาที่บ้านพอดี
เนาะ
แต่พอมันรู้ว่าพี่ผมตายเนี่ย
แล้วไงต่อ
มันคิดที่จะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมือง
อืม
แต่แม่ผมไม่ยอม มันเลยบอกว่ามันจะส่งเสียให้กับลูกของมันเดือนละสามพัน แต่พอลับหลังมันลงบันได สุดท้าย มันก็ส่งคนมาลักเด็ก
ส่งคนมารักเด็กด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห ไอ้คนรักเด็กนี่มันเหี้ยจริงๆสุดๆ
ปากดีนะโดนแทงให้ตาย
ฉันว่าไอ้คนรักเด็กมัน เราต่อน้อง
ย่องโก
ด้วยความที่เป็นห่วงหลาน
อืม
แม่ผมเลยรีบวิ่งตามมันไป
เออแล้วไงต่อ
แต่สุดท้าย แม่ผม ก็ถูกพวกมันฆ่าตาย
เออ พอแล้วน้อง นี่พี่แค่ฟังจากเรื่องที่น้องเล่านะ พี่ยังอดโมโหแทนน้องไม่ได้เลย ไอ้แม่ทัพคนนี้นี่มันชกมันแล้วจริงๆเอางี้ น้องชาย เอางี้ ฟังพี่นะบอกมันมาเลยบอกพี่มาว่าไอ้แม่ทัพคนนั้นมันชื่ออะไร พี่สัญญาว่าพี่จะไปติดตามหาพร้อมกับน้องชาย
ได้ใช่ครับพี่
อืม
ผมก็บอกพี่อยู่แล้ว ถ้าผมเจอตัวมัน
ยกตีนเลย
ถ้าผมจับมันได้นะ ผม จะฟันมัน หัวสิบเอ็ดแผลตัวอีกต่างหาก
โอ้ย ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเดี๋ยวพี่ช่วยเองไอ้แม่ทัพคนนี้นี่ฟันทีเดียวนะขาดสองฟันเป็นสี่ท่อนเลยแล้วก็เอาหมกป่าจะได้สาสมใจ พี่จะไปพร้อมกับเอง มันชื่ออะไร
ผมจะบอกให้รู้ ไอ้คนชั่วคนเลวคนนั้น มันมีชื่อ แม่ทัพมนตรา
ดุจจะถวายชัยชัยโย
กูเหรอเนี่ย แล้วกูทำตอนไหนวะ
ไม่รู้
พี่ครับ
เออคือคือน้องน้องชายเอาเอาเอามีดแม่ไก่พี่ไม่ค่อยชอบมีดอ่ะ พี่เป็นคนโกงมีด อืม โถล็อกเลย
ครับพี่
อ๋อฟัง
ขอโทษครับพอดีไม่รู้
ไม่ พี่เป็นคนตกใจง่ายนะ
แล้วพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย เราคุยกันมาตั้งนานแล้วผมยังไม่รู้ชื่อพี่เลย
เออ
วันเนี้ยเนี่ยแหละเขาเนี่ยแม่
เฮ้ย
อะไรนะ
เออ
อะไรนะเต่า
อ่าบอกว่าใจมึงไม่ถามแม่เขาล่ะ
เออ
ชื่ออะไรครับพี่
ที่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 เออเออ
พี่ชื่ออะไร
เออ ผมสรยุทธ์ครับ เราเราเช้านี้ช่องสาม
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม นำไปทำมาก็ต้องมาประกาศข่าวว่ากูอะไรเนี่ย
ขออยู่ในคน
ครับ
อืมสำหรับไอ้แม่ทัพมนตรานี่สรยุทธ์บอกเลยว่าไม่เห็นจริงๆเลยเนาะ เออ
ไม่รู้จักเหรอครับ
ช่วงเช้านี้ไม่ค่อยจะเห็นเลยเนาะ
เออมีเที่ยงวันทันเหตุการณ์ด้วยนะ
อย่าลืมสามร้อยหกสิบองศา
พอและเดี๋ยวไม่ขำ เล่นงานอื่นมั่ง
พี่ไม่ค่อยรู้จักจริงๆอ่ะ
ผมไม่รู้จักครับดูแต่สปอร์ตแฟน ช่องเจ็ดอ่ะ
ดูบัลเล่
อืม เออ
เออพี่แล้วยังไงพี่รู้จักไหม
อ๋อไม่ไม่รู้จักจริงๆพี่ยุทธไม่รู้จักเลยเนาะอืม
นายทอมนทา กูต้องฆ่าพี่ได้ แล้วยังไงต่อแล้วครับพี่
อ๋อ โอ้ จะเป็นทหารใช่ไหมล่ะ
ครับ
ดูหน่วยก้านใช้ได้ดูที่จับมีดเป็นไงยังแข็งแกร่งเลย
ครับ
ชื่ออะไรน้องชาย
ผมชื่อสันติ
สันติเอ้านี่เองก็ลูกแม่ต๋องนะสิ
พี่
ฮะ เออเออ
รู้ นี่รู้ชื่อแม่ผมได้ยังไงเนี่ยยังไม่ได้บอกเลย รู้จักเหรอ
เออไม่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 คือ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 พี่เดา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 เราเอาอะ
ฮะ
เออเห็นมันตอตอเหมือนกันไง
อ๋อ
เออแล้วแล้วถูกไหมล่ะ
ถูกครับ
ปวดกรามเลยกู
เออเอางี้แล้วกันน้องชายแล้วก็เดินชายเดินนำหน้าพี่ไปไปเอาเครื่องแบบเครื่องทรงเดี๋ยวพี่จะเดินตามหลังน้องชายเอง
ผมจะรู้ได้ไงล่ะครับพี่ พี่ต้องนำผมไปสิ
เออ
แต่ผมปิดท้ายเอง
อ๋อแสดงว่าเต่าต้องต้องลงที่สอง
ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นคุณเต่าปิดตูดสรยุทธ์ด้วยครับ
ครับ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
แม่ทัพมนตรา ไอ้คนรักเด็ก ผมเข้าในเมืองแล้วไม่รอดเนี่ย
เราคอยจะรื่นดู